こんなもんか。
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆ ตัวดีๆ แรงสูง win rate สวย ไว้เล่น ราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัส อาร์ วี ที่ปลอดภัย ไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
アレス。
It's real, making love with you, so I'ma sit and just lay in my bed with the thoughts in my head getting stuck to the red.
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
And just a little
次元突破。アレス、みんなやっちまえ。アレス、みんなやっちまえ。余裕だ。アレス。行け、アレス。アレス、みんなやっちまえ。
Blood.
よし。余裕だ。俺の力にふさわしい。よし。行け、アレス。アレス。